อี พี นี้เราจะพาทุกคนนั่งรถชมวิวสวยๆ จากเมืองเบปปุ เข้าสู่เมือง Kumamoto แวะทานอาหารวิวภูเขา เดินสะพานแขวนแห่งความฝัน เข้าสู่ลานสกีคูจู มุ่งหน้าสู่ภูเขาไฟASoภูเขาไฟที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก พบกับพวกเราได้ในเที่ยวกะกิ๊ก อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่เรานั่งรถกันค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นการนั่งรถเปลี่ยนเมือง คาดว่าถึงที่พักน่าจะมืดพอดี เพราะว่าเราแวะเที่ยวแวะถ่ายรูปกันตลอดทางค่ะ หลังจากที่เรานั่งรถกันมาพอสมควรแล้ว เราก็ได้แวะร้านอาหาร ซึ่งร้านอาหารแห่งนี้จะอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ ความรู้สึกส่วนตัวนะคะที่มีต่อร้านอาหารแห่งนี้ จะคล้ายๆกับเราดูหนังจีน ที่เดินในทะเลทรายแล้วเจอโรงเตี๊ยม แต่ของเรามันจะเป็นการขับรถ ขับรถขึ้นเขา ลงเขา ซึ่งตลอดเส้นทางเราแทบจะไม่เจอร้านค้าเลย เราจะเจอแค่วิวภูเขา กับต้นไม้ แล้วก็เรามาเจอร้านอาหารแห่งนี้ซึ่งอยู่ติดถนน ด้านหน้าของร้านจะเป็นภูเขา แล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่าน ส่วนด้านข้างของร้านก็จะเป็นวิวน้ำตก ส่วนเรื่องรสชาติของอาหารนั้น บอกเลยว่าอร่อย แล้วก็สดทุกอย่าง หลังจากที่อิ่มท้องกันแล้ว เราก็มุ่งหน้าสู่สะพานแขวนยูเมะ หรือที่รู้จักกันในชื่อสะพานแขวนแห่งความฝัน ซึ่งตั้งอยู่ในโคโคโนเอะ จังหวัดโออิตะ โดยมีความยาวสะพานทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบ เมตร และสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร ทำให้ที่นี่เป็นสะพานแขวนสำหรับคนเดินที่สูงที่สุดในญี่ปุ่น และยังสามารถชมทิวทัศน์อันงดงามในแต่ละฤดู และน้ำตกจากที่นี่ได้ สะพานแห่งนี้ทอดข้ามหุบเขาคิวซุยเค ซึ่งเต็มไปด้วยป่าไม้เขียวขจีและน้ำตก ได้แก่น้ำตกชินโดโนะทาคิ ซึ่งติดอันดับหนึ่งในร้อยน้ำตกที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นที่เป็นฉากหลังจากบนสะพาน จากนั้นเราก็มุ่งหน้าสู่ลานสกีคูจู หลายคนอาจไม่ทราบว่าที่คิวชูก็มีลานสกีให้เล่นด้วย จริงๆมีลานสกีในคิวชูที่ดังๆที่มาง่ายจากฟุกุโอกะก็คือ คิวจู ฟอเรสต์พาร์ค คิวริงรีสอร์ท ซึ่งอยู่ในจังหวัดโออิตะ อยู่ไม่ห่างจากเบปปุและยูฟูอิน ที่ลานสกีแห่งนี้จะมีค่าเข้าและมีค่ามัดจำบัตร เมื่อก่อนเรากลับเราก็สามารถคืนบัตรที่ลานสกี จะมีตู้รับคืน หลังจากคืนแล้วเราก็จะได้เงินที่เรามัดจำไว้คืนมานะคะ ข้อควรระวังคืออย่าทำบัตรหายนะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้เงินมัดจำคืน หลังจากเด็กๆเล่นกันสนุกสนานเรียบร้อยแล้ว เราก็มุ่งหน้า เดินทางไปยังที่พักกันต่อค่ะ ซึ่งที่พักที่เราเลือกนอนกันในคืนนี้ ตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของภูเขาไฟอโศก วิวระหว่างทางทั้งสองข้างจะเป็นวิวภูเขา สลับกับทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่สุดสายตา ยิ่งเวลาแดดส่องลงมาจะเห็นเป็นทุ่งหญ้าสีทอง ซึ่งถ้าเรามาในช่วงฤดูฝน วิวสองข้างทางจะเป็นสีเขียวขจี ซึ่งจะสวยงามและแตกต่างไปแต่ละฤดูอีกด้วยนะคะ หลังจากนั่งชมวิวสวยๆกันมาพอสมควรแล้ว เราก็มาถึงที่พักของเราแล้ว เราจะนอนกันที่นี่หนึ่งคืน รุ่งเช้าค่อยออกเดินทางไปยังภูเขาไฟอโศก และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณบ้านพักของเราที่จะนอนกันในคืนนี้นะคะ เช้านี้เราเดินทางไปเที่ยวต่อยังภูเขาไฟอโศก ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเกาะคิวชู ในจังหวัด Kumamoto ซึ่งวิวทิวทัศน์ระหว่างทางนี้สวยมาก มีถนนสวยงามชื่อว่า milk road เปรียบเสมือนถนนลอยฟ้า และมีทุ่งหญ้าสวยๆ กว้างใหญ่ ชื่อว่าคุสะเซนริ แต่เนื่องจากเมื่อคืนมีหิมะตกหนัก วิวตลอดสองข้างทางจึงปกคลุมไปด้วยหิมะ ทำให้เราไม่ได้เห็นทุ่งหญ้ากว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา แต่วิวนี้ก็สวยงามไม่แพ้กัน ความรู้สึกราวกับนั่งรถมุ่งสู่ท้องฟ้าหรือสวรรค์เช่นกันค่ะ ภูเขาไฟอโศกเป็นภูเขาไฟที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และยังเป็นภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นตลอดเวลา สิ่งที่น่าสนใจของการเดินทางไปยังภูเขาไฟแห่งนี้ คือการเดินทางไปตามปากปล่องของภูเขาไฟ นากาดาเกะ ซึ่งสามารถเดินทางโดยทางเท้า กระเช้าลอยฟ้า รถยนต์ และรถบัส ซึ่งข้อควรระวังในการเยี่ยมชมภูเขาไฟASo ก่อนมาแนะนำให้เช็คสถานะผ่านแอปของปล่องภูเขาไฟก่อน ว่าปริมาณก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือกำมะถันที่ออกมาจากปากปล่องภูเขาไฟ มีปริมาณมากเกินไปหรือเปล่า เพราะถ้าปริมาณมากเกินไปจะมีความเสี่ยงว่าอาจจะเกิดการปะทุขึ้นมาได้ และนี่คือป้ายบอกระดับก๊าซวันนี้ ขึ้นเป็นสีฟ้าแสดงว่าปลอดภัยค่ะ เดี๋ยวเราเดินต่อไปกันที่ปากปล่องกันนะคะ และที่เห็นเป็นโดมนั้นเรียกว่า shelter ซึ่งจะมีอยู่ทั่วไปเลย มีไว้หลบภัยเวลาภูเขาไฟปะทุ และใกล้ๆกับปากปล่องก็จะมีศาลเจ้าฟูโดมิโอเล็กๆตั้งอยู่ ซึ่งแสดงถึงความเคารพธรรมชาติของคนญี่ปุ่นนั่นเอง วันที่เรามาอากาศค่อนข้างหนาวแล้วก็มีลมแรง ตอนนี้เราก็มาถึงปากปล่องภูเขาไฟกันแล้วนะคะ บริเวณจุดนี้หากใครโชคดีก็จะมีโอกาสได้เห็นน้ำสีเขียวมรกตบริเวณก้นปล่อง แต่วันนี้เราโชคไม่ดีเนื่องจากควันออกมาเยอะ ทำให้เราไม่เห็นน้ำสีเขียวมรกตนะคะ และเสียงที่ได้ยินนี้คือเสียงของเฮลิคอปเตอร์ที่มีไว้บริการนักท่องเที่ยวเพื่อชมวิวจากมุมสูงนะคะ หลังจากที่เราเดินชมบริเวณปากปล่องแล้ว เราก็ออกมาเดินบริเวณรอบๆ ซึ่งจะเดินไปตามทางเดิน เรามักจะเห็นหินวางซ้อนกันไว้ ซึ่งไม่แน่ชัดว่ามีความหมายว่าอะไร แต่อาจจะมีนัยยะเพื่อเสริมดวง ขอพรให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองมั่นคง ก็อาจจะเป็นไปได้ จบแล้วนะคะ ฝากติดตามกันได้ใน อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ